Orange Sixty-One นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของการลดน้ำหนัก จากผลงานวิจัยของ Dr.Oz ผู้เชี่ยวชาญชื่อดัง ด้านการลดน้ำหนักที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของอเมริกา เห็นผลอย่างชัดเจน การันตี ห้าถึงสิบ กิโล ภายใน ยี่สิบแปด วัน ด้วยการผสานคุณค่าสารสกัดเบต้าคริปโทแซนทิน จากส้มแมนดาริน ช่วยในการสลายไขมันหน้าท้องให้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด จากงานวิจัยการส่องกล้อง ซี ที สแกน การันตีได้ว่าไขมันหน้าท้องจะถูกทลายออกไป ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาเพียง ยี่สิบแปด วัน อีกทั้งยังช่วยยับยั้งสมองส่วนไฮโปทาลามัสซึ่งควบคุมความหิวและความอยากอาหาร แถมยังช่วยเพิ่มมวลกระดูกและลดการสร้างเม็ดสีเมลานินทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอีกด้วย เบอร์รี่คีโตนจากราสเบอร์รี่ช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันส่วนเกินให้เปลี่ยนเป็นพลังงาน ลดการสะสมของไขมันได้ดีที่สุด จึงมีประสิทธิภาพในการควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดี โดยไม่มีผลข้างเคียงหรือเอฟเฟกต์แต่อย่างใด แอนทราควิโนน ปลาบาโลอิน และแอนโลอิน จากอะโลเวรา ช่วยเพิ่มน้ำและไฟเบอร์ในลำไส้ ช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น แถมช่วยลดการระคายเคืองของลำไส้อย่างปลอดภัย ด้วยคุณค่าของสารอาหารที่ทรงประสิทธิภาพของ Orange Sixty-One ด้วยผลตอบรับจากนางแบบและดารานักแสดงในอเมริกา การันตีถึง Orange Sixty-One เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ดีที่สุดในการลดน้ำหนักและเห็นผลชัดเจนที่สุด Orange Sixty-One มาถึงเมืองไทยแล้ว ภายใต้ลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวในประเทศไทย Orange Sixty-One